รั่วข้อบนนะ
ทำไมรั่วตรงนั้น วันนี้มาตรวจเช็คแอร์ไม่เย็นนะคะ ยี่ห้อมิตซู อิเล็กทริกอินเวอร์เตอร์ รหัส MSYKS18VF ตัวนี้อายุ 4 ปีนะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำยา เอารหัสข้างล่าง ตรงนี้ใกล้ๆ MSYKS18VF จ้ะ ตัวนี้ปี 2020 ไม่เห็นขึ้นอ่ะ พี่ต่อยัง
ต่อแล้วมันไม่มีน้ำยาหมด
เหรอ
น้ำยาหมดก็สูบ
อ๋อ ปรับคอยเย็นลงมาแล้วนะคะ มีคราบน้ำมัน เหลืองๆนะคะ ที่รางน้ำ น่าจะเป็นน้ำหมักน้ำยาแอร์นะคะ ออกมา ตัวนี้น่าจะรั่วคอยเย็นเดี๋ยว ไปจุ่มอัดไนโตรเจนอีกทีนะคะ ว่าจะรั่วจุดไหน ดู พอแกะฟิล์มฝั่งซ้ายนะคะ จะมีคราบน้ำมันเยิ้มๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ สีพ่นเคลือบก็หลุดออกนะคะ จะหลุดออกนิดนึง ประมาณข้อ2ข้อ ไป
รั่วแรง
เดี๋ยวมาจุ่มไนโตรเจนนะคะ นี่ค่ะ
รั่วข้อบนนะ
ทำไมรั่วตรงนั้น ตรง
นะ
เนี่ย
นี่
ในฟินคอย
ใช่ นะ รั่ว
เราจะอัดไนโตรเจน test ฝั่งท่อนะคะ จากตรงนี้นะคะ ไปจนถึงคอยล์ร้อนนะคะ ระหว่างที่เรากำลังจะซ่อมรั่วรังผึ้งนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกทีนะคะว่าเกจจะตกไหม อัดไนโตรเจนไปที่ 350 นะคะ ตอนนี้กำลังจะทำการบายพาสนะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่เขารั่วเนี่ยมันเข้ามาเยอะนะคะ ถ้าเราเชื่อมเข้าไปก็มันจะเป็นรูโบใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ต้องมาบายพาสฝั่งขวาแทน อันนี้ก็เราเอาส่วนเก่าออกก่อนนะคะ แล้วก็จะดูว่า ท่อมันวิ่งไปไหน แล้วก็จะบายพาสปิดตรงนั้นนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย ฝนตกแต่เช้า
เดี๋ยวเราเชื่อมนะ
เราทำการบายพาสท่อเสร็จแล้วนะคะ ก็คือสองช่องนี้จะเป็นท่อที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ท่อที่รั่ว
ก็คือรั่วฝั่งซ้ายนะคะ เสร็จแล้วเอาตรงนี้นะคะ ดัดท่อ2มาเข้าตัวท่อนี้แทน ก็บายพาสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทสนะคะว่ามีรั่วจุดอื่นไหม แล้วก็จุดนี้เชื่อมอยู่หรือเปล่า
มารุ้นกันครับ ถูกข้อไหมนี่ 500 PSI
กลับมาดูที่ไนโตรเจนอัดรั่วเทสจากท่อถึงคอยล์ร้อนนะคะ 350 ไม่ตกนะคะ คอยล์ร้อนไม่รั่ว โอเค รั่วรังผึ้งอย่างเดียวนะคะ เชื่อมรั่วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พ่นสเปรย์วานิช สีแดง
ใส่น้ำยากันนะครับ
นี่เข้าโหมดเช็ครั่วนะ
เติมเลย
เติมเลย
เติมน้ำยานะครับ R32 450 กรัม ปล่อยเข้าเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย
23 22เดี๋ยวเปิดแอร์ดูน้ำยาแล้วก็กระแสนะคะ น้ำยาเติมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวรอ คอยร้อนทำงานนะคะ ตัวนี้ก็สรุปว่ารั่วฝั่งซ้ายนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแต่ก็สามารถเชื่อมได้นะคะ เพิ่งเปิดเครื่องนะคะ น้ำยายังไม่นิ่งนะคะ ต้องรอกระแสด้วย กระแสได้แค่2อยู่นะคะ nameplate กระแสจะอยู่ที่ 7.8 แอมป์ตัวนี้เป็น 18,000 BTU นะคะ อินเวอร์เตอร์ MSY KS18VF น้ำยา R32 เดี๋ยวรอกระแส รอเครื่อง โหลด สูงสุดกันนะคะ
นี่ชูนี่
นี้คอมเร่งสูงสุดแล้วค่ะ มาดูอุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะ แต่คือหน้าแอร์ไม่เย็นจัดนะ 15 องศา มีเทอมถึงอ่ะ
เธอก็อยู่ประมาณ20 28
26
ประมาณ
26 กับ 15 ห่างกัน 10
26 27
12
27อุณหภูมินี้ที่มันไม่ค่อยมีสูง
ก็เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ แต่ว่าใช้เวลานานนิดนึง ซ่อมกันทั้งวัน
เริ่มเย็น เริ่มเย็น
เดี๋ยวไปดูคอยร้อนข้างนอกนะคะ โอ้ กระแสดีนะคะ ได้ 7.5 จาก nameplate 7.8 ถือว่าเยอะเลย 128 นะคะ น้ำยา
ยาก็โอเค
ไอร้อนนี่ออกแล้วอุเลยนะคะ
ก็เลยน้ำมันคอมเยอะออก
ก็ใช้ได้ ก็วันนี้งานซ่อมเราก็เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ
เยี่ยม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า คอมมันดัง